และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก สามแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันเองค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่สตูดิโอของเรานะคะ แน่นขนาดไปด้วยเหล่าแฟนคลับอ่ะ
อื
ขอเสียงแฟนคลับหน่อย
ม
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้แซ่บมากแซ่บ
อ่ะ
มากเลยเหรอ
มากถึงมากที่สุดเพราะว่าได้สร้างกระแส
เออ
fever ได้มากที่สุดของวงการบันเทิง
เผ็ด
รับรองว่าเสียงกรี๊ดไม่แพ้ซุปตาคนไหนแน่นอน
ซุปตาฟันแลบเจมส์จิรายุทธตั้งศรีสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคะเดินได้ไหมคะ
หล่อขึ้นมากเลยเนาะ
นี่ไงนี่ไงก็ไม่ได้น้อยกว่าดิฉันหรือเปล่า
อ่ะเหรอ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 
อ๋อเขาทำกันอย่างนี้เนาะ
เออ
นี่เขาทำอ่ะ
นางเอก
ฮะ
นางเอกเขาก็มีฟอร์มไง
เขาทำ เขาทำอ่ะยิ่งกว่านี้
เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่หรือเปล่ามันโดนด้านเดียวมันก็ไม่ยุติธรรม
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
กลัวทางบ้าน
อะไรคนเป็นนางเอกก็ทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกนี่ไงเป็นพิธีกรตลกตลกดำๆอะไรอย่างนี้กันไปก็ทำได้
เออ
เฮ้ย
หรือผู้สูงอายุทำมันไม่น่าเกลียด
เออ
น้องอ่ะก็ตลก
อะไร
แต่น้องเกรงใจ
ก็ อย่าไปทำอย่าเจมเมื่อยไหมจ๊ะเมื่อยยังเชิญนั่งนะคะเชิญค่ะ
ครับผม ไปไปไปเลยจ้าไปเลยจ้าจ้า
เออ
อย่าหยุดนะอย่าหยุด
นะคะ
ครับผม
อ่ะ
เอาซะหน่อยนะคะค่ะคุณคงต้องเป็นบอกให้หยุดแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะหยุด หนักกว่าเดิม
หยุดหยุดก่อนครับนี่
เอ ออ่ะนั่งนั่งนั่ง
โอเค ได้ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
เอ อ
พี่มีสิ่งเดียวที่อยากจะบอกพวกเธอนะ แก้มเจมส์จินิ่มมาก
แก้มซ้ายนิ่มกว่า
หอมแล้วมันเด้งดึงกลับมาได้ด้วย
เออ
นี่เขาเกทับกันอย่างนี้นะครับ
บ้าผู้ชายอ่ะ
อ้าว
ซุปตาสายฟ้าแลบของเราค่ะกระแสตอบรับตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะละครก็จบไปแล้ว
เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าตื่นเต้นมากวันนี้ครับ
ตื่นเต้น
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่มาออก
ไหนดูซิโอ้มือเย็น มือเย็นเฮ้ยเราเคยมาออกกันแล้วอะสามแซ่บ
เรื่อง
ใช
อะ
ใช่เพราะ
ใช่อะสิ
่
รอบที่แล้วเนี่ยมีอยู่ห้าคนเนี่ยครับ
อ๋อคุณมีพี่
ก็มานั่งใช่
อ๋อ
น้อง
เฮฮานี่เล่นบ้างอะไรวะวันนี้มาคนเดียวก็เลยแบบ
อ๋อคุณเหงา
ใช่ตื่นเต้น
อ๋อเป็นไงบ้างเราอะชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากละครจบไปปุ๊บข้ามวันข้ามคืนคุณโด่งดังขึ้นมาเลย
ครับ ก็ ตกใจครับดีดีใจที่มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนตามอะไรเงี้ยครับก็มีมีคนตามไปกองบ้างให้ของกินให้อะไรบ้างเงี้ยครับ
อืม เออคือตอนแรกคุณบอกเลยคุณยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองดัง
ใช่คือตอนแรกเนี่ย ผมยังถ่ายละครยังมีกองละครที่ติดอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยอยู่กันยาวนิดนึงก็เลย
เออ คือชีวิตอยู่ในกองละครตลอด
ใช่คือไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
อ่าแล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าตัวเองเออเฮ้ยเอ้าอุ้ยตายละมีคนชอบเราขนาดนี้เลยเหรอ
ก็จริงๆก็ช่วงหลังๆมาก็เริ่มมีคนติดตามคนอะไรเงี้ยครับไม่ว่าทางโซเชียลหรือว่าทางอะไรเองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมพอรู้ตัวว่าแล้วแบบโอ้โหเราขนาดนี้แล้วเราตกใจเนี่ยปรับตัวเองยังไง
เออ
เป็นปกติครับอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นลิงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็อยู่ตามกองตามอะไรก็เจอก็มา
เออเออเออ อืม
ก็มาพูดคุยกันบ้างใช่ไหม
อ่า ทำไมเป็นลิงเออสงสัย อ๋อแบบเพราะโซนเลยเป็นลิง
อ๋อซน
หรือว่าทำหน้าเหมือนลิง ไม่ใช่ลิงธรรมดาลิงจักจัก โอ้
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่คิดว่าตัวเองดังนะแต่ว่าได้ข่าวว่าวันแรกที่ละคร
นะ
on air นี่ถึงกับกรี๊ดแตกเลยเหรอคะน้องเจมส์
ใช่ครับละคร on air วันแรกก็เป็นธราธร
อ่า
ตอนแรกตอนแรกที่เห็นตัวเองในทีวี
อืม
โอ้เป็นยังไง
คือยังไง
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นั่นอาการคุณหรือเปล่าคะ
อันในขนาดนั้นน่ะ
เหรอ
ค่ะ
เออ
ตอนนั้นไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
เออเออ
เรามีพี่ปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวร้านอาหาร
เออเออเออ
อืม
ก็ไปนั่งดูกันอะไรเงี้ยครับพอเห็นฉากแรกที่ตัวเองบอกว่าลงจากเครื่องบินมาใช่ไหมใช่ไหม
อ่า อ่า
บินมา
อืม
อ้าอย่างนี้เลยเหรอ
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
อาจจะก็ใกล้เคียงไหมล่ะเมื่อกี้เนี้ย
เหรอเอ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 อ
กรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลย
คุณกรี๊ดใส่ตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
เหรอ
ใช่
แม่ไงพ่อแม่ว่าไงพ่อแม่ แม่กรี๊ดดังกว่า
แม่ แม่
หรือว่าพ่อกรี๊ดดังที่สุด
ครับนี่เลยมันก็มาวันนี้ก็มา
มาวันนี้พ่อแม่มาด้วย
มามามาด้วยน่ารักมากเมื่อกี้เราเห็นแล้ว
โอ้ให้กำลังใจสุริศเออสวัสดีค่ะ
คุณแม่สวยมาก
ค่ะโอ้แม่สวย
ตายแล้วคุณแม่คะสะใภ้อยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะฮะ
คือพี่คะพี่อะแก่กว่าแม่เจมส์จิ กระแสเจมส์จินี่คือสุดยอดโอเคคนกรี๊ดกราร์ดคนคนติดตามคุณในโซเชียลมีเดียแต่ที่เห็นเป็นรูปธรรมสุดๆคือแผงหนังสือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงทุกวันนี้มีหน้าปกเจมส์จิทุกวันทุกเดือน
อืม
อืม
ก็จริงๆแล้วก็เป็นทางพี่ปิ๊กครับที่เขาจัดจัดมาขายให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม เออ
ทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบ
เก้าสิบปก
เก้าสิบ
อ่า
สงสารแฟนคลับคงไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ปกด้วยสัมภาษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ใช่เพราะมีมา
เก็บเงิน
ซื้อซื้อหนังสือทุกเล่มนะ
มี
ซื้อไหม
มี
เก้าสิบเล่มนี่คือเฉพาะที่ลงปกนี่ยังไม่รวม
เก้าสิบเล่ม
อ่า
ที่มีสัมภาษณ์ข้างในด้วย
ปกนี่ประมาณสักหกสิบครับบางเล่มก็มีแบบว่าทำปกเพิ่มด้วยอะไรด้วยครับ
เออ เออมีปกพิเศษ
เออ
ใช่ใช่
อีก คุณอยากเห็นแบบที่ทั้งหมดที่คุณเคยลงมาเลยไหมคะ
มีเหรอครับ
รวบตึงมาให้คุณเลยค่ะ
เออ
คุณอยากเห็นไหมคะ อ้าวเพราะฉะนั้นอยากเห็นเชิญ
ไปเลยไป โอ
นี่คุ้ณขึ้นปกเกือบทุกเล่มของนิตยสารดูสิคุณลงแบบโอ้โห
อืม
ทุกอย่าง
เออ
แน่น
คู่เดียว
นี่ฉันว่านะลงเล่มนี้หล่อสุดเลย
อันไหนพลอยแกมเพชร
<laughs>
เออเลิกอ๋อนี่ตายแล้ว
อุ้ยตายแล้วเล่มนี้ก็ลง
อะไรอ่ะ
อันนี้นี่อะไรครับ
เหรอ
เออ
ลง
อันนี้ผมไม่ได้ถ่าย
ปัจจัยที่ห้า เปิดหน้าแรกเปิดหน้าแรกใช่นี่แด่เจม
เปิดหน้าแรก หน้าแรก
โอ
จิคลิคลิ้ รักเจมฝุดฝุดอ่ะ
อ่า
นี่เป็นหนังสือคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดิฉันมอบให้คุณเองค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นอีกเล่มหนึ่งเก็บไว้นะ
ตา เนียนเนาะ
ครับ จริงๆแล้ว
คุณมีครบทุกเล่มอย่างนี้ไหม
หมดเลยเนาะ
ก็ไม่ครบอะครับแต่ว่านี่ผมตกใจมากเพราะว่าผมไม่เคยเห็นแบบว่าครบขนาดนี้มาก่อน
เห็นมันรวมๆกันเยอะ
เยอะมากนะ
เหรอ
ขนาดนี้
คือความฝันของผมก็คือว่าเวลาที่ไปถ่ายทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย มีข่าวกอสซิป
เออเออ
วันหนึ่งถ่ายประมาณแบบสามสี่เล่มก็
ด้วยคุณแม่
เออ
เลยคิดว่าอยากจะไปถ่ายรูปกับแผงหนังสือ
พระเอกบอ
อยากถ่ายรูปกับแผงหนังสือ
เหรอ กับแผงหนังสือ
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
สามแซ่บจัดให้คุณอยากถ่ายกับแผงหนังสือใช่ไหมเชิญ
จัดเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม รัวประมาณยี่สิบห้าลูกแล้ว
ได้ไหม
อ่าโอเค
ได้แล้ว
นี่ถ่ายแบบว่าตรงกลางด้วยดีตรงกลางอย่างงี้
สอง อ่ะ
โอเคนะ
กลับ
กลับ
โอ
ไป
มาครับ
เค
ที่เวทีท็อปอ่าโอเค
ฟินนะฟินนะ
เอาละค่ะสิ่งนี้ที่อยากจะถามมากๆเลยทีเดียวคนเราเนี่ยเวลาสมัยนี้พอหน้าตาดีเหมือนกับปั้นมาเนี่ยนะใครๆนะก็จะบอกบอกว่าต้องไปทำศัลยกรรมมาทั้งหน้าเลยทีเดียวนะอย่างเจมส์เนี่ยทำไหมคะพูดมา
เออ
ไม่ก็เอ่อ
ก็
เอ่อ
มันมาเออทำไมล่ะเขาพูดมาสิ
เออ ทำไมต้อง
ทำไม่ทำก็บอกมาเลย
เออ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับอ่า
เออไม่ได้ทำไม่มีส่วนไหนทำเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
จมูกจมูก
เหรอ
ครับ
เหรอ
เหมือนเดิมของจริง
ครับไม่ทำ
โอ้ย คือจากรักอยู่แล้วเนี่ยรักมากกว่าเดิมอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวจะไม่เชื่อ
ของแท้หมดอ่ะ
เออเพราะว่ามีหลักฐานมายืนยันนะ
เออ
ในวัยเด็กหรือ
อืม
เอ้ยนี่มันเด็กหญิงหรือเปล่าเนี่ย
เด็กเด็กชายเด็กชายครับ
อ่ะ ไหนดูดิ
โอ้ยหน้านางหวานนะ
เออหน้าหวาน
เออนางหน้าหวานตั้งแต่เด็ก
เออ
อืมเออ
แก้ผ้าด้วยเขิน
รูปต่อไปมีเขามาก
มีมะมีมะ
เอ
เออ
อ เฮ้ยชอบถ่ายรูปนี้แต่เด็กแล้วอ่ะไหนไหน
ฉันว่าอันเนี้ยตายอ่ะจริงๆ
เหรอ
ทำไม
อ่า
น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
ไม่รอดอเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตอนเป็นนักเรียนนี่โพสท่าถ่ายรูปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาด้วยมันคงจะป้วนเปี้ยนกับตัวสุดดีเนี่ย
ไหนไหนไหน
ไหนอ่ะเออ
เล่นเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนครับ
เล่นเออ
เออเฮ้
เออ
ยเฮ้ย
คือสมัย
อันเนี้ยเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนกรุบกรุบเลย
เบลอะ อ่ะไม่ได้ทำศัลยกรรมตัวเองอะไม่ได้ทำแต่
อ่า
อืม
รู้ไหมว่าตอนนี้ในวงการศัลยกรรมอะ เขายกให้หน้าคุณเนี่ยเป็นหน้าที่อยากจะทำตามมากที่สุด
เขาเรียกว่าเป็นโบเป็นบล็อก
เป็นโมเลยเคยได้ยินข่าวนี้ไหม
เออเออ แบก
ที่ที่ที่จริงแล้วที่ผมได้ยินมาก็คือว่าอ่าพี่ปิ๊กนี่แหละครับพี่ปิ๊กตอนที่
เออเออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเกาหลีด้วยกันเนี่ย
อืม
เออ
เขาบอกว่าได้ยินข่าวนี้มาเขาเลยก็ทำบ้างเนี่ยผู้จัดการผม
พี่ปิ๊กผู้จัดการเรา
ใช่ใช่
อยากทำหน้าให้เป็นเหมือนเรา
ใช่บอกว่าเดี๋ยวไปเกาหลีไปด้วยกันเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
เออ
มาถึงเรื่องนี้ดีกว่า อยากรู้มากจริง ๆ เลย พอคนเราเนี่ยมันดังมาแล้วเนี่ยนะกระแสข่าวเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
เรื่องของ ที่ว่าซุปตาเนี่ยนะ
อ่า
แบบสายฟ้าแลบอย่างเจมส์อย่างเงี้ยนะ มีข่าวออกมาเยอะมากนะ
ค่ะ
พอดังแล้วยิง
เออ